สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับมื้อนี้ก็พบกับเซลวออีกเช่นเคย และอีกคลิปนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายน 2565 คลิปนี้เซลวอจะมาบอกโปรโมชั่นนะครับผมที่พ่อแม่พี่น้องอยากจะได้รถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานทางการเกษตรในช่วงปลายปีนี้นะครับ โปรโมชั่นเดือนนี้เลยเดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับแทรกเตอร์ ที่ผมจะมาแนะนำโปรโมชั่นและค่างวด นะครับเป็นแทรกเตอร์ L4018 ยอดฮิตในส่วนของงานนา L5018 ยอดฮิตในส่วนของมันจะเป็นงาน อ้อย งานมันหรืองานนาก็ได้ นะครับผม เริ่มจากรุ่นเล็ก รุ่นกลางนะครับรุ่น L นะครับรุ่น L จะมี L32 L40 L50 นะครับแต่มื้อนี้เชื่อว่าจะ มาแนะนำโปรโมชั่นของ L4018 SP นะครับรุ่นนี้นะครับผมชื่อซื้อเต็มเลย L4018 SP ขนาด 40 แรงม้า 3 สูบ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection คันนี้นะครับตัวรถใบมีด เฉพาะตัวรถใบมีด ยังไม่มีอุปกรณ์ด้านหลังนะครับราคาจะอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับ พ่อแม่พี่น้องเอาเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามาเป็นชุดเทสหน้า ตัวรถใบมีดผานพรวนโรตารี่นะครับราคาจะอยู่ที่ 643,400 บาท เอาเป็นแบบฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์เลยร้านเขาจัดโปรโมชั่นพิเศษฟรีดาวน์ของแถมอีกมากมายนะครับ รุ่นนี้ฟรีดาวน์ค่างวดจะอยู่ที่ 133,952 บาท รายปีแบบไม่มีงวดย่อยนะครับผมในส่วนของลูกค้าอยากจะได้งวดย่อย นะครับข้อดีของการ จ่ายแบบมีงวดย่อยดอกเบี้ยก็จะถือลงอีก 50 สตางค์ นะครับงวดใหญ่จะอยู่ประมาณ110,000กว่าๆแล้วก็งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับผม ในส่วนของ L4018 SP นะครับ ที่นี่ L5018 SP โตท็อปเลย นะครับ4สูบ 4 จังหวะ เครื่องยนต์ Direct Injection 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง 50 แรงตัวท็อปของรุ่น L เลยนะครับ คันนี้ตัวรถใบมีดเป็นชุดนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 687,500 บาท พ่อแม่พี่น้องเลือกเป็นแบบตัวรถใบมีดผานพรวนโรตารี่คือชุดเฮ็ดนานะครับค่างวดจะอยู่ที่ 167,052 บาท นะครับ52 บาท หรือ 57 บาทประมาณนี้นะครับผม รายปีแบบไม่มีงวดย่อย ถ้าเกิดว่าลูกค้าเลือกเอาแบบมีงวดย่อยนะครับ งวดใหญ่จะอยู่ที่ 140,000 กว่าบาท แล้วก็งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับ ตัวรถใบมีดผานพรวนโรตารี่ราคาอยู่ที่ 3,300 บาท นะครับท่านพ่อพี่น้องท่านใดที่สนใจ แทรกเตอร์2รุ่นนี้สามารถติดต่อสอบถามกับเซลวอว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับเซลวอคูโบต้าหรือว่าจะเป็นเพจเซลวอคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะครับ ในส่วนของเอกสารในการ ซื้อรถนะสองคันนี้นะครับก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของคนซื้อและคนค้ำคนค้ำอายุบ่เกิน 60 ปี อยู่คนละทะเบียนบ้านกับคนซื้อหรือว่าอยู่คนละทะเบียนกับผู้เช่าซื้อนะครับหรือว่ากะ สอบถามเข้ามาทางไลน์ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ ด้านข้างคลิป ฟังทางนี้นะครับด้านข้างคลิปนะครับ 0822294258 ส่วน ID Line นะครับ WORPLA สามารถทักเข้ามาสอบถามรายการโปรโมชั่นกับเซียวบอได้นะครับ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ทุกรุ่นเลย สอบถามกันได้นะครับและของทางด้านเฮาก็ยังรับตีเทิร์นรถเก่าแลกรถใหม่ให้ราคาสูงนะครับว่าจะเป็นแทรกเตอร์ยี่ห้ออื่นค่ายอื่นนะครับสีเขียวสีแดงสีฟ้าเก่าๆสตาร์ทบ่ติดทางร้านเฮากะรับตีเทิร์นนะครับสามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะ คลิปนี้นะครับผมเดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกาท่านว่าอีก2เดือนกับปีใหม่แล้วนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะได้รถไว้ใช้งานทางการเกษตรฝากติดต่อกับเซียววอมาเด้อครับผมโปรโมชั่นเท่าพิเศษเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ เซียววอก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับผม